สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ กันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ สำหรับเลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มงวดนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ตัวแรกค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เน้นๆ ชัดๆ กับตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้เลยค่ะ เน้นๆ นะคะ กับเลข 3 ตัวค่ะ เลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ เลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆ เลยค่ะ กับเลข 3 ตัวนะคะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มค่ะ ให้โชคให้ลาภให้ทุกคนถูกหวยนะคะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับงวดนี้แล้วนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 กับเลข 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ